แล้วมันส่งผลอะไรต่อสุขภาพตัวพี่เก๋ไหมครับเพราะเห็นว่าตัวพี่เก๋เองยังป่วยอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาทำอันนี้กับทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็จริง ๆ ตอนแรกที่ครั้งนี้ที่ไม่สบายเนี่ย ไม่ได้มี sign อะไรนะคะ ไม่มี ไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรที่เรารู้สึกว่าเราจะป่วยเลย เก๋ยังทำงานแข่งขันปกติ
ครับ
วันที่ไม่สบายยังไปส่งสุนัขตัวหนึ่งที่ได้บ้าน สอง ตัว ไม่ได้ตัวหนึ่ง สอง ตัวไปได้บ้านใหม่ไปหาผู้อุปการะ ก็อุ้มเขาอยู่ดี ๆ อยู่ดี ๆ ก็แบบหันคอ แล้วก็รู้สึกเจ็บที่ต้นคอมาก ๆ อะนะคะ แล้วก็แบบรู้สึกว่า เอ๊ะ มีอะไรผิดปกติแน่เลย ก็เลยนั่งพัก ปรากฏว่ามันวิ่งจากคอขึ้นมาหลังหู แล้วก็มาที่ขมับ ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ อาการป่วยมันไม่ ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าปกติแล้ว
เออ
แต่ว่าโชคดีมาก ๆ คือวันที่ผู้อุปการะเก๋นะคะ ชื่อคุณแคทกับคุณหลุย เก๋ไปส่งเขาที่บ้านเนี่ย เขาเป็น Wellness Center พอดี เขาก็เลยปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ให้น้ำเกลือเดี๋ยวนั้นเลย แล้วเขาก็แบบให้เรามีแบบ <tsk> รู้สึกแข็งแรงขึ้นนิดหนึ่ง แล้วกลับมาบ้าน พอพักผ่อนเสร็จ ก็แบบไม่หายปวดหัวสักที เป็นการปวดหัวที่แปลกมาก ตอนแรกนึกว่าเป็นไมเกรนที่เคยเป็นอะนะคะ ก็ทานยาทุกอย่าง นอนไปแล้วไม่ ไม่รู้สึกดีขึ้นเลย วันรุ่งขึ้นก็รู้สึกว่าไม่ไหวผิดปกติแล้ว ก็เลยไปหาคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่า "โอ้โฮ คุณเก๋โชคดีมาก ๆ เลยนะ จริง ๆ แล้วปวดหัวแบบเนี้ย ควรจะมาหาคุณหมอภายใน หก ชั่วโมง เก๋นี่รอมาตั้ง สิบเก้า ชั่วโมง
อืม
แต่ก็ยังโชคดีที่ยังภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ" อาการปวดหัวคือปวดศีรษะรุนแรงมาก ๆ แล้วก็เจ็บต้นคอ คือเจ็บคอแบบเหมือนคนเมื่อยคอ คอเคล็ดอะค่ะ ที่ไม่สามารถก้มคอได้เหมือนคอแข็ง อาการประมาณนั้น แล้วก็มีตาพร่า แล้วก็มีแสงแฟลชในตา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันมีสัญญาณไหมแต่ที่พี่เก๋ไม่มีเลย
ไม่มีเลย คือจะบอกว่าเก๋ใช้ชีวิตปกติมากนะคะ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลก็ใช้ชีวิตปกติ ตื่นมาออกกำลังกายแบบช่วงเช้า คือช่วงนี้เก๋ก็แบบ <tsk> หันมาฟิตอะนะคะ ก็ออกกำลังกายทุกวันเลย ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ ทุกวันก็ออกกำลังกายปกติ วันที่ไม่สบายก็ยังออกกำลังกายตอนเช้า แปดโมงถึงเก้าโมง ไปทำงานแล้วก็รู้สึกว่าตอน สองโมงครึ่งเนี่ยปวดศีรษะมาก แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ไม่ไหว ก็ไป admit ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งอะค่ะ
พี่พี่เก๋ครับถ้าสมมติมันไม่ทันจริงๆคุณหมอบอกมันจะถึงขั้นอะไรยังไงอะครับมันขึ้นสมองเลยหรือว่ายังไง
ก็คือจริง ๆ เยื่อบุสมองอักเสบเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นโรคที่ไม่ใช่ปกติอะนะคะ แต่ว่าต้องดูว่าเราอะรักษาสุขภาพดูแลยังไง อย่างคุณหมอเขาบอกว่าเก๋เองเนี่ย ถ้ามาช้าอีกนิดหนึ่งเนี่ยก็อาจจะแบบมีอาการปากเบี้ยวนะคะ หรือว่าเป็นอัมพฤกษ์ไปชั่วคราว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเกิดจากอะไรครับคุณหมอ
แต่
คือจริง ๆ แล้วทุกคนเนี่ยจะมี ถ้าเกิดใครเคยเป็นอีสุกอีใสอะค่ะ คุณหมอเขาบอก อันนี้ของเก๋นะคะ คือเชื้อโรคของเก๋เนี่ยใครเคยเป็นอีสุกอีใสเนี่ยจะมีไวรัสตัวนี้อยู่ในตัว ซึ่งไวรัสตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเดียวกับที่พวกเราเป็นโรคเริม ที่แบบที่เป็นปาก เป็นมือ เป็นเท้าเนี่ย แต่ของเก๋เนี่ยดันไม่ได้ขึ้นอย่างนั้นนะคะ คือ คือไป ไปขึ้นที่สมอง ที่เยื่อบุสมองเลย ก็คือเยื่อบุสมองอักเสบ ซึ่งโชคดีที่ไปเร็ว ถ้าไปช้ามันก็จะเข้าไปที่แกนสมอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันมีสัญญาณที่มันกระตุ้นให้เกิดคุณหมอบอกไหมครับว่ามันเกิดจากอะไรที่มันถึง
และอะไรที่มันไปกระ
ถ้าเกิดเก๋จับได้จริง ๆ เก๋ว่าน่าจะเป็นเรื่องพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ พอดีเก๋นอนน้อยติดกัน สาม วัน ก็คือนอนหลังเที่ยงคืนไปแล้ว ติด ๆ กัน สาม วัน แล้วก็อาจจะทานอาหารไม่ตรงเวลาด้วย เพราะ เป็นจังหวะ คือเหมือนจังหวะมันนิดเดียวเองเท่านั้นนะคะ แล้วก็คุณหมอว่าเกิดเหตุ สาเหตุโรคนี้จริงๆแล้วเกิดจากภูมิต้านทานตกนะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็อาจจะมีความเครียด ซึ่งเก๋ก็บอกคุณหมอว่าเก๋ไม่มีอะไรเครียดเลยนะคะ อะไรอย่างเงี้ย คุณหมอบอกว่าอาจจะไม่เครียดไม่รู้ตัวไหมคะ ตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่า คุณเก๋ทำงานตอนนี้ทำอะไร โปรเจกต์อะไรหรือเปล่าคะ ก็เลยเล่าเรื่องปัญหามูลนิธิ The Voice ตอนนี้ว่าเออเราไปช่วยชายแดนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอว่าคุณเอ๋อาจจะหยุดดูข่าวก่อนแล้วกันนะคะ อย่าเพิ่งไปดูข่าวมา เพราะดูแล้วเราจะไม่สบายใจอะไรเงี้ยอาจจะไม่รู้ตัว
แล้วกระบวนการกระบวนการการรักษาที่คุณหมอให้มา
ก็จริงๆโชคดีมากที่เก๋เนี่ยแบบคุณหมอเอะใจได้เร็วอะนะคะ คือพอเป็น admit หนึ่งคืนไม่ดีขึ้นไข้ขึ้นตอนกลางคืน ตื่นเช้ามาคุณหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อเรียกว่ายาต้านไวรัสเลยแบบรักษาทุกโรคเลย พอประมาณช่วงประมาณบ่ายโมงเก๋ก็เจาะไขสันหลังอะนะคะ ดูน้ำไขสันหลังว่าเป็นอะไร ก็เลยเจอโรคไวรัสเฉพาะคือเป็นไวรัส H นะคะ H ฮ่องกง เอช เอส วี ซึ่งเป็นโรคไวรัสที่เก๋เป็นอะนะคะ ซึ่งเราก็เลยมียา ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มียาเฉพาะทาง มันก็เป็นยากว้างๆของการต้านไวรัส ซึ่งคุณหมอก็ช่วยได้เต็มที่
สำหรับโรคนี้คิดว่ามันหายขาดไหมครับคุณหมอได้บอกไหมครับพี่เก๋
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่ให้ยาค่ะ คือมันไม่ ไม่มียาที่รักษาโดยตรงนะคะ ก็จะเป็นยาที่ฉีดเข้าทางสายน้ำเกลือ
เออ
ซึ่งเก๋ admit อยู่โรงพยาบาลประมาณเจ็ดวัน แล้วเผอิญเส้นมันแตก เพราะว่ามันไม่เจาะหลาย หลาย หลาย หลายที่แล้วไม่มีเส้นให้ได้ คุณหมอก็เลยให้กลับมาทานยาที่บ้าน ซึ่งจริงโดสยาเนี่ยต้องกินไปถึงสิบวัน ซึ่งเมื่อวานเพิ่งหมดวันที่สิบ แล้ววันนี้วันที่สิบเอ็ดก็มาทำงานค่ะ ก็เลยยัง
อืม
ยัง ยังตอบไม่ได้ว่ามันหายจริงหรือเปล่าเพราะว่า
ก็คือต้องให้
แล้วตอนแล้วตอนนี้สภาพเราอะสภาพร่างกายสภาพความรู้สึกคิดว่ามัน โอเคแล้วหรือยัง
คือถ้าเอาตรงๆก็ยังวันนี้จริงๆยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาก เพราะว่ารู้สึกเลยเมื่อกี้ตอนอยู่บนเวทีเพราะอากาศร้อน
อ่า
มันจะเหมือนตัวหนักๆ เพราะว่าจริงๆแล้วโรคนี้คือไม่คือเขาบอกว่าไม่ควร คือตอนนี้ต้องระวังเส้นเลือดมากๆ
เออ
คุณหมอก็เลยขอว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งทำงานกลางแจ้งนะคะ อย่าเพิ่งออกแดด อย่าเพิ่งโดนแสงสว่างมากๆอะไรเงี้ย คือคุณหมอกลัวอย่างนั้นค่ะ คือถ้าเกิดเราไม่ได้ดูแลเส้นเลือดเราให้ดีเนี่ย ตอนนี้มันก็แบบอักเสบอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ระวังเส้นเลือดต้องทำงานกลางแจ้งใช่เปล่า
เขาก็เลยเป็นห่วง
พี่เกลรู้สึกไงเพราะว่าที่ผ่านมาเราแทบจะไม่เคยเจออะไรภาวะขนาดนี้แต่วันนี้มันเจอปุ๊บมัน
ค่ะ มันก็คงเป็นแบบสัญญาณเตือนอะนะคะ คืออย่างที่เก๋ลงโพสต์ใน ไอ จี ของเก๋ว่าแบบอุตส่าห์ดีใจว่า สิบ ปีแบบไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลย แล้วก็บริษัทประกันคงรักเก๋มากๆ
เออ
ไม่ได้ใช้เลย
<laughs>
พูดปั๊บได้เข้าโรงพยาบาลเลย ก็
เออ
ถือว่าเป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนภัยแล้วกัน ให้เราไม่ประมาทนะคะ บางทีเราคิดว่าเออเราดูแลสุขภาพดีแล้ว เออแค่สามวันไม่เป็นไร คือเราต้องรู้ limit ร่างกายตัวเอง แล้วก็แบบฝากเตือนไปถึงเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ เพราะจริงๆแล้ว อะไรก็ตามที่ผิดปกติจากที่เราเคยเป็นไปพบแพทย์เลยนะคะ คือมัน มันผิดปกติแสดงว่ามันไม่ใช่แล้ว อย่าคิดว่าเออปวดหัวแค่นี้กินยาแล้วหาย จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ช่วยโดยตรงก็ได้ เก๋ว่าพบแพทย์ดีที่สุดค่ะ
คุณสามีว่ายังไงบ้าง คุณสามีว่ายังไงบ้าง
ก็วันที่ไม่สบายโชคร้ายนิดนึงคือพร้อมไม่อยู่ประเทศไทยพอดี
เออ
ก็ตอนแรกตอน ตอนที่ ตอนที่ admit ตอนบ่ายก็ยังไม่อยากบอกกลัวเขาเป็นห่วง เพราะเขาไปประชุมอะนะคะ ก็เขาโทรมาตอนดึกพอดีต้อง admit ก็เลยต้องบอกว่าเอออยู่โรงพยาบาลแล้วเขาก็ตกใจ
ไม่เขียน เขียนไว้ก่อน
ยิ่งพอเล่าว่าเป็นเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับสมองอะนะคะ ทุกคนก็เป็นห่วงหมดคุณพ่อคุณแม่แบบทุกคนครอบครัวเป็นห่วงมากๆ
เห็นก็เขียนเยื่อบุ
ก็มาดูกันไปหมดเลย ทุกคนเหมือนกับจะมาดูใจซะแล้ว
ไม่เพราะมันมันเกี่ยวกับสมอง
ใช่ใช่
หลังจากนี้การใช้ชีวิตมันต้องปรับเปลี่ยนยังไงเพื่อที่จะให้ แมทกับสิ่งที่มันได้เกิดขึ้นมาแล้ว
ก็หลังจากนี้ต้องเรียกว่ารู้จัก limit ของตัวเองนะคะ คือต้องฟัง ฟังร่างกายจริงๆ บางทีเก๋รู้สึกว่าเออมันก็เหนื่อยนะ แต่ไม่เป็นไรอีกนิดเดียวนะอึดได้ คือก็ทำได้นี่อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ต้องรู้จัก limit ของตัวเอง แล้วก็เก๋ว่าหลังจากนี้เก๋จะไม่ฝืนแล้วนะคะ ว่าเออเดี๋ยวไหวเดี๋ยวไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าช่วงนี้ก็คือต้องเข้าออกโรงพยาบาลเพื่อ check up ร่างกาย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็พอเดี๋ยวเก๋กินยาครบโดส ตอนเนี้ยอาทิตย์หน้าคุณหมอก็นัดตรวจเลือด เพราะว่ายาที่ให้มันก็แอบเป็นยาที่ค่อนข้างแรง เขาก็เป็นห่วงเรื่องไตค่ะ
อืมครับ
แล้วไอ้เกี่ยวกับพวกเรื่องน้องมงน้องหมาอย่างเงี้ยคือ <chuckles> พี่เก๋ยังสามารถจับอะไรได้อยู่ตามปกติใช่ไหม
อ๋อปกติ ได้เลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เป็นโรคเยื่อบุสมองอักเสบในครั้งแรกทุกคนเป็นห่วงเรื่องนี้หมดเลย ไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อโรคที่เกี่ยวมาจากสุนัขและแมวนะคะ
เออ
ไม่ใช่พาหะนำโรค ไม่ต้องกังวลเลย คือเก๋ยังใช้ชีวิตได้ปกติ ทำมูลนิธิได้แล้วก็เล่นกับลูกๆได้ เพราะตอนแรกก็แอบลุ้น คุณหมอไม่ใช่ค่ะคุณเก๋ไม่ต้องห่วง ไม่ได้มาจากสุนัขและแมวค่ะ